ในคดีของเรื่องหวย 12 ล้านที่จังหวัดสกลนครนะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 3 พฤษภาปี 64 ที่ผ่านมาตัวผมเองนะครับ พร้อมด้วยป้าภัยเนี่ยก็ไปที่กองปราบนะครับ เพื่อไปยื่นหนังสือนี่ครับจริงๆก็อยากให้ทางกองปราบนี่ครับลงมาช่วยดำเนินคดีนะครับในการสืบสวนสอบสวนตามหาลอตเตอรี่ที่ป้าภัยบอกว่ามันหายไปนะครับ ก็มาช่วยกันนะครับ อยากให้ทางกองปราบเนี่ยมาช่วยนะครับ ก็เลยไปยื่นหนังสือนะครับ เพื่อให้ทางกองปราบเนี่ยนะครับมาช่วยในการสืบสวนนะฮะซึ่งในส่วนเนี่ยครับจริงๆแล้วย้อนมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ที่ป้าภัยเนี่ยมาเจอผมได้ยังไงนะครับป้าภัยเนี่ยก็ติดต่อมานะครับ บอกว่า หวยเนี่ยมันยังไม่เจอเลยนะครับ ก็อยากให้ทางผมเนี่ยลงไปช่วยหน่อยนะครับ ซึ่งทางตัวผมเองเนี่ยก็เห็นว่าป้าภัยก็อายุเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ป้าภัยเนี่ยแกก็มีความหวังนะครับแล้วก็เห็นใจนะครับทางป้าภัยก็เลยโอเคนะครับ เราก็ช่วยในส่วนเท่าที่ช่วยได้นะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็ช่วยในการตามหาลอตเตอรี่ให้เจอก่อนนะครับ ผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวพาไป ขอให้ทางกองปราบช่วยเหลือแล้วกันนะครับ ในการตามหาลอตเตอรี่ใบที่ป้าภัยหาไม่เจอนะครับ ผม ก็เลยเป็นที่มาของการไปกองปราบในวันที่ 3 พฤษภาปี 64 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในส่วนเนี่ยนะครับผมก็ได้คุยในรายละเอียดกับป้าภัยนะครับป้าภัยก็บอกว่าไอการซื้อขายลอตเตอรี่กันนะครับ ในท้องที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็มีอยู่ 2 อย่างนะครับ คือถ้าใครมีเงินสดนะครับก็สามารถซื้อกันสดๆได้เลยนะครับ แต่ส่วนใครบางคนนะครับที่เขาติดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปจ่ายเงินวันหลังเนี่ยคนประเภทนี้ก็มีอยู่นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยป้าภัยเขาซื้อกันสดนะครับ แต่ว่ายกเว้นวันนั้นที่ว่าป้าภัยเนี่ยไม่มีเงินติดตัวนะครับ ก็เลยติดไว้ก่อน ซึ่งคนแถวนั้นเนี่ยเขาก็ทำกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามีป้าภัยคนเดียวนะครับ คนอื่นก็ทำนะครับ แล้วก็ แม่ค้าเนี่ยเขาจะมีสมุดบัญชีเลยนะฮะถ้าหากว่าพอสิ้นถึงกำหนดที่แม่ค้าเขาขยันเมื่อไหร่อ่ะเขาก็ไปตามเก็บนะครับ ตามเก็บเงินแล้วก็เอาลอตเตอรี่ไปให้นะครับ ไม่ว่าคุณจะถูกหรือไม่ถูกนะครับ แม่ค้าก็ตามไปเก็บเงินนะฮะในส่วนนี้ผมก็เลยมองว่ามันก็น่าจะเข้าข่ายเป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วนะครับ เพราะว่าธรรมเนียมที่นู่นเนี่ยเขาซื้อขายกันโดยติดเงินไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็ไปจ่ายทีหลังนะครับ ไม่ว่าคุณจะถูกหรือไม่ถูกนะครับ ก็ไปจ่ายเงินกันทีหลังแม่ค้าก็ไปตามเก็บกันถึงบ้านเลยนะครับก็มีธรรมเนียมอย่างนั้นอยู่นะครับนะฮะ ซึ่งในส่วนนี้ป้าภัยก็เล่าให้ผมฟัง ผมก็เลยอ๋อ นะครับ มันก็น่าจะเป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วนะครับ ซึ่งมันก็มีผลต่างกันนะครับ ถ้าเป็นการจองก็มีผลอย่างหนึ่งไม่ติดคุกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วเนี่ยก็อาจจะติดคุกได้นะครับ ถ้าหากว่าคนขายเนี่ย ถ้าหากว่าคนซื้อเขาซื้อไปแล้วแล้วคนขายเอาลอตเตอรี่ไปขายให้คนอื่นนะครับผมในส่วนนี้ครับนักกฎหมายมองกัน2แบบนะครับ บางคนบอกว่าเป็นแค่การจองนะครับบางคนบอกว่าเป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วนะครับซึ่งในส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วเพราะว่าในที่ตรงนั้นเนี่ยเขามีธรรมเนียมการซื้อขายแบบนี้กันนะครับผมนะฮะแล้วแม่ค้าเนี่ยก็มีสมุดบัญชีด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วเนี่ยนะครับกรรมสิทธิ์ในลอตเตอรี่เนี่ยโอนไปเป็นของป้าภัยเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากว่าแม่ค้าเนี่ยเอาลอตเตอรี่ตัวนั้นเนี่ยไปขายให้คนอื่นเนี่ยอันนี้จะมีความผิด เข้าข่ายเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับซึ่งมันมีโทษจำคุกนะครับผม ในส่วนนี้นะครับถ้าหากว่า แม่ค้าไปขายเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นทรัพย์สินไงลอตเตอรี่มันเป็นของป้าภัยแล้วนะครับคุณจะเอาไปขายให้คนอื่นไม่ได้นะครับผมถ้าหากว่าทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับซึ่งตรงนี้มันมีโทษจำคุกนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องมาฟ้องผมนะครับเพราะว่าเราวิพากษ์วิจารณ์กันในเชิงวิชาการนะครับไม่ได้ว่าจะไปกล่าวหาใครนะครับผมซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยเดี๋ยวรอตำรวจสอบสวนอีกทีนึงนะฮะแต่ว่า ถ้าเป็นการจองเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นการจองเนี่ยนะครับมันก็ไม่ติดคุกเพราะว่ามันเป็นการผิดสัญญาจองทางแพ่งนะครับถามว่าถ้าเป็นการจองเนี่ยแล้วคุณเอาไปขายให้คนอื่นได้ไหมแน่นอนครับมันก็ไม่ได้เพราะเขาจองไว้แล้วนะครับมันเป็นเรื่องของการผิดสัญญาจองนะครับผิดสัญญาจองหมายความว่าไงนะครับถ้าหากว่าป้าภัยจองไว้แล้วนะครับลอตเตอรี่นะครับแล้วปรากฏว่าแม่ค้าเนี่ยอยากจะไปขายให้คนอื่นแล้วนะครับแม่ค้าเนี่ยจะต้องบอกป้าภัยก่อนนะครับว่าตกลงป้าภัยจะเอายังไงจะซื้อหรือไม่ซื้อถ้าไม่ซื้อจะไปขายให้คนอื่นแล้วจะยกเลิกสัญญาจองนะครับต้องมีการบอกกล่าวยกเลิกสัญญาจองก่อนนะครับถ้าหากว่าเอาไปขายให้คนอื่นเลยเนี่ยแม่ค้าก็ต้องรับผิดชอบนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา387นะครับทั้งนี้นะฮะมีเคสอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเนี่ย เคยขึ้นสู่ศาลฎีกามาแล้วนะครับเป็นฎีกาเลขที่ 390/2536 นะครับก็มีการจองทรัพย์สินกันนะครับแล้วปรากฏว่า ไอ้ผู้ที่จะขายนะครับหรือว่าจะโอนทรัพย์สินเนี่ยเอาทรัพย์สินเนี่ยไปขายให้คนอื่นนะครับหรือว่าโอนไปให้คนอื่นไม่โอนให้กับผู้จองนะครับผู้จองก็มาฟ้องศาลนะครับศาลก็ตัดสินว่าถ้าคุณจะเอาไปโอนให้คนอื่นเนี่ยครับคุณจะต้อง บอกเลิกสัญญาก่อนนะครับเพราะว่าสัญญาจองเนี่ยมันยังมีผลผูกพันอยู่นะครับยกเว้นอย่างเดียวนะครับในเรื่องการขายลอตเตอรี่ยกเว้นวันที่ตกลงจองกันเนี่ยคุณจะกำหนดสัญญากำหนดกันไว้นะครับว่าถ้าไม่มาเอาภายในวันโน้นวันนี้นะ ยกเลิกสัญญาจองนะครับแล้วก็เอาไปขายให้คนอื่นนะคะก็ต้องมีการบอกกล่าวกันอย่างนี้นะครับในการจองนะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีการบอกกล่าวกันอย่างนี้นะสัญญาจองนี้ยังมีผลอยู่นะครับ ผมยกตัวอย่างนะถ้าผมไปซื้อหมาตัวหนึ่งนะครับสวยมากเลยนะฮะผมไปจองไว้นะครับยังไม่ซื้อหรอกไปจองนะครับแล้วปรากฏว่าวันจะไปเอาเนี่ยคนขายเอาหมาตัวเนี้ยไปขายให้คนอื่นแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นหมาที่สวยมากไอ้คนอื่นที่ซื้อไปเนี่ยเอาไปประกวดนะครับชนะทุกงานอย่างเงี้ยครับผมเสียหายไงเพราะว่าผมจองไว้แล้วอ่ะคุณเอาไปขายให้คนอื่นได้ยังไงโดยที่สัญญาจองมันยัง ไม่ยกเลิกเลยนะครับสัญญาจองมันก็ยังมีผลผูกพันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันมีการเอาไปขายให้คนอื่นนี่ครับมันก็เป็นการผิดสัญญาจองนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับ คนที่ มีหน้าที่โอนทรัพย์สินนะครับหรือว่าโอนลอตเตอรี่ให้ป้าภัยเนี่ยครับก็ต้องรับผิดชอบนะครับถ้าหากว่ามันถูกรางวัลที่1ขึ้นมานะครับก็ต้องรับผิดชอบนะครับผม แต่ในส่วนเนี้ยผมก็มองดูแล้วนะว่าแม้กระทั่งป้าภัยเองนะครับหรือว่าคนขายลอตเตอรี่เองเนี่ยจะหาเงิน12ล้านมาชดใช้กันเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้คงเป็นไปไม่ได้นะฮะในส่วนคดีความเนี่ยครับที่ผมรับทำนะครับก็คงต้องปล่อยทางตำรวจนะครับในการสืบสวนสอบสวนตามหาลอตเตอรี่ที่แท้จริงก่อนนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นประชาชนธรรมดาเหมือนคนอื่นนะครับไม่มีอำนาจที่จะไปเรียกตัวใครมาสอบสวนนะฮะดังนั้นก็ต้องปล่อยในเรื่องของคดีเนี่ยเป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการสืบสวนว่าตกลงแล้วความเป็นไปเป็นมาเป็นยังไงลอตเตอรี่มันอยู่ที่ใครนะครับแล้วก็ คนขายเนี่ยเอาไปขายให้ใครนะครับตรงนี้ผมว่าก็ไม่น่าจะยากนะครับในการที่จะสืบสวนหาลอตเตอรี่มาให้ได้นะครับ นะฮะซึ่งในส่วนนี้ผมก็คงต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับส่วนการจะดำเนินคดีกับใครหรืออะไรก็ตามก็เป็นสิทธิ์ของป้าภัยนะครับถ้าหากว่าป้าภัยอยากจะดำเนินคดีกับคนขายก็เป็นสิทธิ์ของป้าภัยผมก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามได้ในส่วนนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับตำรวจก็ดำเนินคดีไปผมคงไปไม่เข้าไปยุ่งนะครับเพราะว่าในส่วนหนึ่งมันสถานการณ์โควิดด้วยผมไม่สามารถเข้าไปสกลนครแล้วทำคดีได้นะครับก็มัน ไม่จำเป็นต้องใช้ทนายอยู่แล้วนะครับตำรวจเขาสามารถที่จะดำเนินคดีกันได้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะซึ่งในส่วนนี้ครับผมก็เชื่อป้าภัยนะว่าป้าภัย ซื้อรางวัลที่1จริงนะครับเพราะว่าเลขเนี่ยมันจำได้ง่ายนะครับ835538นะครับถ้าเป็นใครซื้อเนี่ยผมว่าก็น่าจะจำได้ง่ายนะครับมันเป็นเลขที่จำได้ง่ายแต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงผมจะเชื่อว่าป้าภัยซื้อจริงนะครับก็ต้องเอาลอตเตอรี่มามันก็ต้องเจอลอตเตอรี่ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากเจอลอตเตอรี่เนี่ยทุกอย่างนะครับมันก็จะกระจ่างขึ้นมากระจ่างชัดขึ้นมานะครับผมนะฮะยังไงก็ตามนะครับในเรื่องนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับจับตาการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับส่วนทางป้าภัยแล้วก็ คนขายนะครับก็ขอให้จบกันด้วยดีแล้วกันนะครับในเรื่องนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะครับผม